เอลล่าได้ชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงที่สวยที่สุด มีเสน่ห์ รูปร่างสมส่วน ความสวยของพระองค์สมบูรณ์แบบ มีน้ำเสียงที่อ่อนหวานไพเราะ ฟังแล้วอบอุ่น ชื่นชอบการวาดภาพ มีความสุขกับการได้สร้างสรรค์สิ่งสวยงาม โปรดการแต่งพระองค์ เปี่ยมด้วยอารมณ์ขัน ทรงสามารถเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นได้อย่างสนุกสนาน และมีสีสันเป็นที่สุด พระองค์เติบโตในครอบครัวที่เข้มงวด และเคร่งศาสนาแม้จะมีฐานันดรศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิง แต่ก็ถูกสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตน ใช้ชีวิตอย่างสมถะ เรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ เจ้าหญิงอลิซาเบธ พระธิดาองค์รองของเจ้าหญิงอลิสแห่งสหราชอาณาจักร กับหลุยส์ที่สี่ แกรนด์ดยุคแห่งเฮสและไลน์ ประสูติเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน คริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ได้รับพระนามเรียกขานในครอบครัวว่าเอล่า เจ้าหญิงอลิซาเบธถือเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง เนื่องจากพระองค์มีศักดิ์เป็นพระนัดดาหรือหลานยายของควีนวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ผ่านทางสายของเจ้าหญิงอลิสผู้เป็นพระธิดาองค์รอง และยังเป็นพระเชษฐภคินีของซารีนาอเล็กซานดรา จักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิรัสเซีย ครอบครัวของเอล่าอาศัยอยู่ที่ดาร์มสตัดท์เมืองหลวงของแกรนด์ดัชชีแห่งเฮสและไลน์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเยอรมัน หลังการรวมชาติ ถึงแม้ว่าเจ้าหญิงจะประสูติในราชวงศ์เก่าแก่และสูงศักดิ์ แต่ครอบครัวกลับมีความเป็นอยู่อย่างสมถะ เมื่อเทียบกับราชวงศ์ทั่วไป เจ้าหญิงอลิสพระมารดา จะทรงลงมือเย็บฉลองพระองค์ให้ลูกๆด้วยพระองค์เอง ในขณะที่ลูกๆต้องทำความสะอาดห้องด้วยพระองค์เองตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ช่วงสงครามฝรั่งเศสปรัสเซีย เจ้าหญิงอลิสทรงพาเจ้าหญิงเอลล่าเสด็จไปกับพระองค์อยู่เสมอ เพื่อทำงานการกุศล เยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บ เจ้าหญิงเอลล่าเป็นสตรีขึ้นชื่อในเรื่องความงามตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงเป็นเจ้าหญิงที่สวยโดดเด่นกว่าพี่น้อง เป็นเหมือนดอกลิลลี่ สวยบริสุทธิ์สมบูรณ์แบบ จนไม่อาจละสายตาความสวยและมีเสน่ห์ของเจ้าหญิง ทำให้ทรงเป็นที่หมายปองของบรรดาเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง ไกเซอร์วินแฮมที่สอง เป็นอีกคนที่ตกหลุมรักเอล่าตั้งแต่แรกพบ ขณะนั้นวินแฮมพระชนษา สิบหก ปี มีฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าชายแห่งปรัสเซีย พระองค์เดินทางไปดาร์มสตัดท์เพื่อร่วมงานวันเกิดของเจ้าหญิงวิกตอเรีย พระเชษฐภคินีของเจ้าหญิงเอล่า วินแฮมพบเอล่าครั้งแรก ขณะฝ่ายหญิงพระชนษา สิบเอ็ด ปีพระองค์บันทึกความประทับใจลงในจดหมายที่เขียนถึงพระมารดา เอลล่าสวยมากเหลือเกิน เป็นเด็กสาวที่สวยที่สุดที่ลูกเคยเห็นมาในชีวิต เธอเงียบกว่าวิกตอเรีย แต่ฉลาดมาก หากพระเจ้าอนุญาตให้ลูกมีชีวิตอยู่จนถึงวันนั้น ลูกจะขอเธอมาเป็นเจ้าสาว ถ้าท่านแม่จะทรงอนุญาตและเห็นชอบด้วย ต่อมาเมื่อวินแฮมพระชนษาครบ สิบแปด ปี ทรงเลือกเสด็จไปเรียนวิชากฎหมายและการเมือง ที่มหาวิทยาลัยบอน และมักเสด็จดาร์มสตัดท์ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพื่อเยี่ยมครอบครัวของน้าอลิส ซึ่งเป็นญาติฝั่งพระมารดา แต่จุดมุ่งหมายที่แท้จริง คือพระองค์ต้องการใช้เวลากับเอลล่า เพื่อจะหาทางเอาชนะใจฝ่ายหญิงให้ได้ เจ้าชายรัชทายาท ตกหลุมรักเจ้าหญิงเอลล่าอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ทรงพยายามจีบเอลล่าอยู่สามปี และแสดงออกชัดเจนว่าต้องการขอเอลล่าไปเป็นว่าที่พระชายา จักรพรรดินีออกุสตา พระอัยยิกาหรือสมเด็จย่าของวินแฮม สนับสนุนหลานชายอย่างออกนอกหน้า ราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ก็พอใจการจับคู่ระหว่างหลานชายคนโปรด กับหลานสาวสุดที่รัก แต่วิกตอเรียเจ้าหญิงราชกุมารี พระมารดาของวินแฮมกลับไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ พระองค์มองว่าทั้งวินแฮมและเอล่าสายเลือดใกล้ชิดกันมากเกินไป เนื่องจากเจ้าหญิงวิกตอเรียราชกุมารี เป็นพระเชษฐภคินีแท้ๆของเจ้าหญิงอลิส พระมารดาของเอลล่า ทั้งสองจึงมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อีกทั้งพระมารดาของวินแฮม ยังทรงไม่โปรดบุคลิกของเอลล่าที่เป็นคนเงียบๆ ไกเซอร์วินแฮมที่สอง มีบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์ พระองค์หุนหันพลันแล่น คิดอ่านรวดเร็ว ต้องการเป็นผู้นำของกลุ่ม เมื่อพระองค์ตรัสสิ่งใด ทุกคนเป็นต้องหยุดนิ่งเพื่อรับฟังและปฏิบัติตาม น้อยครั้งที่ไกเซอร์ยอมหยุดสิ่งที่ตัวเองคิด เพื่อฟังเสียงจากคนรอบข้าง และคนเดียวที่ทำให้วินแฮมสงบลงได้ ก็มีเพียงเอล่า เอล่าเป็นคนไม่ค่อยเอื้อนเอ่ยวาจา แต่หากทรงออกปากพูดเมื่อไหร่ วินแฮมเป็นต้องเงียบลงทันที เพราะพระองค์อยากได้ยินเสียงของเจ้าหญิง วันหนึ่งเอล่าพลัดตกจากเนินดินได้รับบาดเจ็บ ไม่สามารถออกไปไหนได้ เจ้าชายวินแฮมละทิ้งแผนในวันนั้นทั้งหมด นั่งข้างเอล่าตรงโซฟา อ่านหนังสือให้ฟังตลอดทั้งวัน และเมื่อเจ้าชายเสด็จกลับมหาวิทยาลัย ก็จะมีจดหมายเขียนกลอนรักส่งมาถึงเจ้าหญิงไม่เคยขาด ที่ผ่านมาเอล่าไม่เคยมีใจให้วินแฮมแม้แต่น้อย พระองค์ปฏิบัติตัวกับวินแฮมอย่างสุภาพ ทำให้เจ้าชายหลงคิดไปว่าตนเองอาจมีความหวัง หลังตามจีบเอลล่ามาเป็นเวลานานถึงสามปี ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เจ้าชายวินแฮมพระชนษา สิบแปด ปี ขอเอลล่าที่พระชนษาเพิ่ง สิบสี่ ปี เสกสมรสมาเป็นว่าที่พระชายา แต่เป็นการขอมั่นหมายไว้ก่อน วินแฮมมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มที่ แต่กลับถูกเจ้าหญิงปฏิเสธอย่างสุภาพ พระองค์มีความรู้สึกต่อวินแฮมในฐานะลูกพี่ลูกน้อง มากกว่าจะคิดเป็นอื่น ตำแหน่งว่าที่ราชินีแห่งปรัสเซีย และจักรพรรดินีเยอรมัน ไม่อาจโน้มน้าวใจเอลล่าได้ เจ้าชายวินแฮมอับอายและเสียหน้าที่ถูกปฏิเสธรัก พระองค์เสด็จกลับเบอร์ลินทันที และไม่กลับมหาวิทยาลัยอีก ทรงละทิ้งการเรียนหลังจากเข้าเรียนเพียงสี่เทอม เจ้าชายผู้หยิ่งทะนง ทรงประกาศกร้าวว่าจะหาเจ้าหญิงที่เหมาะสมมากกว่าเอลล่า มาเข้าพิธีเสกสมรสให้ได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว ในฤดูหนาวของเดือนธันวาคมปีเดียวกัน เจ้าหญิงอลิส พระมารดาของเอลล่าเสด็จสวรรคตด้วยโรคคอตีบ ขณะพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา เอลล่าโศกเศร้าเสียพระทัยเป็นอย่างมาก ทรงบันทึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น เป็นเหมือนฝันร้าย เจ้าหญิงวิกตอเรียพระธิดาองค์โต และเจ้าหญิงเอลล่าพระธิดาองค์รอง จึงต้องรับหน้าที่เป็นทั้งแม่ และพี่สาวของน้องๆอีกสี่คนที่เหลือ จากนั้นควีนวิกตอเรีย ผู้มีศักดิ์เป็นสมเด็จยายได้เข้ามาดูแลชีวิตของหลานๆอย่างใกล้ชิด พระองค์สนพระทัยเอลล่าเป็นพิเศษ เพราะทรงเป็นเจ้าหญิงที่สวยโดดเด่นกว่าพี่น้อง นอกจากวินแฮมจะตกหลุมรัก และถูกปฏิเสธจากเอลล่าแล้ว เอลล่ายังเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มสูงศักดิ์อีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นลอร์ดชาลมอนทกิว บุตรชายของดยุคแห่งแมนเชสเตอร์ และเฟเดริกที่สอง แกรนด์ดยุคแห่งบาเดน เมื่อมีข่าวว่าเฟเดริกสนใจจะเสกสมรสกับเอลล่า ควีนวิกตอเรียถึงขั้นเชียร์ว่าดยุคแห่งบาเดนเป็นคนดีและมั่นคง เขาจะมอบชีวิตแต่งงานที่ปลอดภัยและมีความสุขให้หลานสาว แต่สุดท้ายเจ้าหญิงเอลล่าก็ปฏิเสธการแต่งงานอีกครั้ง สร้างความผิดหวังให้กับควีนวิกตอเรีย และจักรพรรดินีออกุสตาแห่งปรัสเซีย ผู้มีศักดิ์เป็นยายของเฟเดริก และยังมีศักดิ์เป็นย่าของวินแฮม ในที่สุดชายที่คว้าหัวใจของเอลล่าไว้ได้ กลับเป็นเจ้าชายที่เดินทางมาไกลจากรัสเซีย แกรนด์ดยุคเซอร์เกย์แห่งราชวงศ์โรมานอฟ กับเจ้าหญิงอลิซาเบธ รู้จักกันดีตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ซาลินามาเรียพระมารดาของแกรนด์ดยุค มีฐานันดรศักดิ์โดยกำเนิดเป็นเจ้าหญิงแห่งเฮสและไลน์ จึงเดินทางกลับบ้านที่เยอรมันบ่อยครั้ง และพาแกรนด์ดยุคเซอร์เกย์ และแกรนด์ดยุคพอล โอรสองค์รองสุดท้อง และโอรสองค์สุดท้องตามเสด็จด้วย แม้ว่าเซอร์เกย์จะมีท่าทีสนใจเอล่า แต่ก็ไม่กล้าแสดงออก เอล่าบรรยายว่าแกรนด์ดยุคเป็นคนพูดน้อย และดูจริงจังตลอดเวลา ในเดือนมีนาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด อเล็กซานเดอร์ที่สอง พระบิดาของเซอร์เกย์เสด็จสวรรคต ความเศร้าของเซอร์เกย์ทำให้คนทั้งสองต่างเปิดใจ เพราะก่อนหน้านี้เอลล่าเองก็เพิ่งเสียพระมารดาไปไม่นาน นอกจากความสูญเสีย สิ่งที่ทั้งสองมีเหมือนกันคือความรักในศิลปะ และศรัทธาในคริสตศาสนาอย่างเคร่งครัด ว่ากันว่าเอลล่ามีพระอุปนิสัยคล้ายซารีนามาเรียอเล็กซานดรอฟนา พระมารดาของเซอร์เกย์ ก่อนจะยอมรับคำขอแต่งงาน เซอร์เกย์ต้องตัดสินพระทัยขอเอลล่าแต่งงานถึงสองครั้ง คำสัญญาของเอลล่ากลายเป็นแสงสว่างของแกรนดยุค ที่กำลังตกอยู่ในห้วงของความเศร้า และเป็นเป้าโจมตีทางการเมือง ราชวงศ์โรมานอฟไม่มั่นคงเหมือนก่อน ควีนวิกตอเรียผิดหวังกับการตัดสินพระทัยของพระนัดดา แม้จะทรงทัดทาน แต่เอลล่าก็ยังยืนกรานจะไปรัสเซียให้ได้ สำหรับราชินีแห่งอังกฤษ รัสเซียเป็นดินแดนห่างไกลที่เต็มไปด้วยอันตราย ไม่ใช่ที่ที่สาวน้อยบอบบางอย่างเอลล่าควรไปอยู่ เอลล่าเดินทางไปรัสเซียเริ่มชีวิตใหม่ ส่วนเจ้าชายวินแฮม เมื่อได้ยินข่าวนี้ก็เจ็บปวดพระทัยที่จะไม่ได้เห็นหน้าเจ้าหญิงอีก จึงเริ่มปล่อยข่าวลือไม่ดีเกี่ยวกับแกรนดยุค แต่ไม่เป็นผล ในฤดูหนาวของปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เจ้าหญิงเอลิซาเบธแห่งเฮสและไลน์เดินทางเข้าพิธีเสกสมรสกับแกรนดยุคเซอร์เกย์แห่งรัสเซีย ได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นแกรนดัชเชสอลิซาเบธเฟโอโดรอฟนา ก้าวแรกที่เจ้าหญิงเดินทางมาถึงรัสเซีย สะกดใจทุกสายตา เอลิซาเบธได้รับเสียงชื่นชมจากผู้คนมากมาย เจ้าชายเฟลิกซ์ยูซูบอฟ กล่าวถึงเอลล่าว่าเป็นเหมือนแม่คนที่สอง พระองค์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเลวร้ายที่สุดในชีวิต แกรนดยุคเซอร์เกย์และแกรนดัชเชสอลิซาเบธไม่มีโอรสธิดาร่วมกัน ทั้งสองพระองค์รับเอาแกรนดัชเชสมาเรีย และแกรนดยุคดิมิทรี โอรสธิดาของแกรนดยุคพอล พระอนุชาของเซอร์เกย์มาเป็นบุตรบุญธรรม แกรนดัชเชสมาเรียและแกรนดยุคดิมิทรี ทั้งสองพระองค์เพิ่งเสียพระมารดาไปได้ไม่นาน ส่วนแกรนดยุคพอลพระบิดา ก็เสกสมรสใหม่กับสตรีสามัญชน ทำให้ถูกตัดขาดจากราชวงศ์ แกรนดยุคเซอร์เกย์และแกรนดัชเชสอลิซาเบธเลี้ยงมาเรียและดิมิทรีประหนึ่งเป็นลูกของตน แต่แล้วก็เกิดเรื่องเศร้าขึ้น เมื่อในฤดูหนาวของเดือนกุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก แกรนดยุคเซอร์เกย์ถูกลอบปลงพระชนม์ โดยนักปฏิวัติสังคมนิยม วันที่เซอร์เกย์ถูกลอบปลงพระชนม์ เอลล่ากำลังปฏิบัติหน้าที่กับกาชาดรัสเซีย เมื่อเสียงระเบิดดังขึ้น เอลล่ารีบวิ่งไปยังที่เกิดเหตุ ผู้คนมากมายพยายามขัดขวางไม่ให้เอลล่าเข้าไปในที่เกิดเหตุ เพราะไม่ต้องการให้เห็นภาพอันน่าเศร้าและสยดสยอง เอลล่าผลักคนเหล่านั้นออก และทรุดตัวลงบนหิมะที่กลายเป็นสีเลือด พระองค์ประคองชิ้นส่วนพระวรกายของพระสวามีขึ้นอย่างช้าๆ และเงียบสงบ ทรงพูดกับตัวเองว่าเซอร์เกย์ไม่ชอบความวุ่นวาย คนที่ลอบปลงพระชนม์ถูกจับในทันที พิธีศพถูกจัดขึ้นหลังจากนั้น แกรนด์ดัชเชสมาเรียพระธิดาบุญธรรม บรรยายว่าผู้คนต่างพากันร่ำไห้ แม้แต่นักบวชก็พร่ำสวดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่แกรนด์ดัชเชสเอลล่านิ่งสงบ พระองค์คุกเข่าอยู่เคียงข้างร่างของพระสวามี ด้วยใบหน้าที่แข็งกร้าวแต่ซีดเผือด ปราศจากน้ำตา บรรยากาศทางการเมือง ทำให้สมาชิกราชวงศ์หลายพระองค์ ไม่สามารถเข้าร่วมพิธีฝังพระศพได้ จากนั้นเอลล่าก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พระองค์ไปที่เรือนจำเพื่อเยี่ยมชายที่ปลิดชีพพระสวามี เอลล่าไม่มีความโกรธหรือเกลียดชังในสายตา แต่กลับขอให้ชายผู้นั้นสำนึกผิด และขอให้พระเจ้าอภัยในสิ่งที่เขาทำ พระองค์ให้อภัยและจะภาวนาให้ดวงวิญญาณของเขา แกรนด์ดัชเชสกระทำในสิ่งที่น้อยคนจะกล้า ทรงให้อภัยในสิ่งที่อภัยไม่ได้ หลังการสิ้นพระชนม์ของพระสวามี เอลล่าบริจาคชุดเครื่องเพชรและทรัพย์สินมีค่าทั้งหมด แม้แต่พระธรรมรงค์ในวันเสกสมรสก็ไม่เก็บไว้ เมื่อแกรนด์ดยุคเซอร์เกย์ถูกลอบปลงพระชนม์โดยฝ่ายต่อต้านพระเจ้าซาร์ มีข่าวลือว่าไกเซอร์วิลเฮมที่สอง เสนอให้เอลล่าลี้ภัยกลับมาเยอรมัน แต่เอลล่าปฏิเสธ และตัดสินใจบวชเป็นแม่ชีในศาสนาจักรรัสเซียออร์โธดอกซ์ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แกรนด์ดัชเชสเอลิซาเบธ ถูกปลงพระชนม์โดยพรรคบอลเชวิกหลังการปฏิวัติ ขณะพระชนษา ห้าสิบสาม ปี ภายหลังทรงได้รับการยกย่องให้เป็นนักบุญในศาสนาคริสต์นิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ ไกเซอร์วิลเฮมที่สอง ยังคงเก็บภาพถ่ายของเอลล่าหญิงผู้เป็นรักแรก ไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานอยู่เสมอ